ตอนนี้สารละลาย สีฟ้า เริ่มจะ ใกล้จะออกมาหยดแรกแล้วนะคะ ซึ่งก็คือแถบสีที่สอง ที่ไหลออกจากคอลัมน์หยดแรก ตรงนั้นเราจะ บันทึกเวลาเป็น ค่า ที สี่ ค่ะ เราก็จะเตรียม หลอดทดลองเพื่อที่จะเก็บ ตัวอย่างแถบสีที่สองนะคะ ออกมาหยดแรกที่เวลา สิบหก นาทีค่ะ เมื่อสักครู่นะคะ ออกมาแล้วนะคะ สิบหก นาที เราก็จะบันทึก แถบสีที่สองที่ออกมาก็คือ ที สี่ ที่ สิบหก นาที แล้วเราก็จะไปบันทึก เวลาที่ ส่วนที่เข้มที่สุดของแถบสีที่สอง ที่เริ่มหยดออกมา ตรงนั้นเราก็จะบันทึกเป็น ที ห้า ตรงที่เข้มที่สุดคือตรงที่ชี้นะคะ เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่ตรงที่เราชี้ ถูกชะออกจากคอลัมน์ ตรงนั้นเราจะอ่านอุณหภูมิ ออขอโทษค่ะ เราจะอ่านเวลาค่ะ เป็นค่า ที ห้า เป็นส่วนที่เข้มที่สุดของแถบสีที่สองที่ เริ่มหยดออกมา เราจะต้องมีการเติมตัว ทำละลายก็คือ mobile phase สามต่อหนึ่งกรดอะซิติก อยู่เรื่อยๆนะคะ เราต้องสังเกตห้ามไม่ให้ ผิวหน้าของซิลิก้าเจล แห้ง เห็นไหมคะ ที่ผิวหน้าของซิลิก้าเจลตรง ด้านบนสุด จะ ไม่มีสีอยู่แล้ว เพราะว่าถูกชะออกจากคอลัมน์ไปจนหมด นะคะ แถบที่เส้นเข้มที่สุดค่ะ หยดออกมาแล้ว นะคะ ตรงนี้ก็คือ สิบแปด นาทีค่ะ เราบันทึกเวลาที่ แถบสีที่สอง ที่ของส่วนที่เข้มที่สุด เริ่มหยดลงมาเป็น ค่า ที ห้า ที่ สิบแปด นาที แล้วเราก็จะรอจนกระทั่ง แถบสีที่สอง ถูกชะ ออกจากคอลัมน์จนหมด ซึ่งก็จะใช้เวลา พอสมควรค่ะ